แก
เลย
หกปาดเลย
ปาดเลย
โอ้โห
ระหว่างพื้นกับพี่โปเต้เลือกใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับพวกเราเพื่อนเหงาสาวข้างบ้านกับรายการ
เพื่อนเหงาสาวข้างบ้า น รีแอครีใจ
React รีใจ
และเป็นคนเดียวที่ไม่ทำท่าเลย
ว้าว <laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วเนาะเป็นประจำทุกอาทิตย์เลย วันนี้
ใกล้จะทุกวันแล้วจริงๆแล้ว
ใช่ อีกนิดนึงจะเจอทุกวันแล้ว
จริง จริง
เอาเป็นว่าวันนี้เรามี เอ็ม วี เด็ดๆจากศิลปินหน้าใหม่ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
แต่เราว่าใหม่อยู่
แต่
หน้า
เออ
เป็นหน้าคุ้น
ใหม่สำหรับคนอื่นจะเป็นหน้าคุ้น
เป็นหน้าคุ้น
คุณสำหรับเรา
เคยอีกแล้ว
อืม
โอ้ยคนในซอยอีกแล้วเหรอ
อืม ใช
คนใน
คนในซอย
่
ซอย
คนในซอยอีกแล้วเนาะศิลปินคนท่านนี้นะคะ คนท่านนี้ว่ะว่าซ่านว่าซ่านคนท่านนี้ ศิลปินท่านนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในศิลปินของค่าย
ม
มา
อืม
า
ใช่แล้วก็จริงๆอ่ะเราว่าเขาปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วสักพักหนึ่ง
ใช่
สามซิงเกิลรัว
แต่วัน ใช่ออกมาติดกันเลย
ถูกปล่อยแบบรัวๆไปเลย
ๆใช่
บอกชื่อเลยละกัน ชื่อคุณ
พลูโต
พลูโต นั่นเองนะครับ อยู่ในค่ายมาวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีเนาะเพราะว่าวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนวันที่เรากำลังจะอัดกันเนี่ยใช่
ใช่ ก็คือเมื่อวาน
ใช่
ก็ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมากับเพลงที่ชื่อว่า
รับ
รับบทเป็น
ซึ่งแอบบอกเลยว่า หลบ spoil แบบ
ใช
ยากมาก
โอ้โห
่
ยากมาก
ยากมาก
ยากมากแล้ว
เพราะว่าเป็นคนใน
จริง
แต่ว่าเหมือนเห็นแบบแวบๆ
ซอย
ๆใช่แล้วเราก็จะรีบแบบ
ที่พี่ปาล์มแคปไว้ว่าขึ้นแบบ trending ใน YouTube
ใช่
ใช
แล้ว
ล่าสุดขึ้น trending ใน
่
YouTube ตอนเนี้ยวันนี้นะนะตอนเนี้ยลำดับที่ สิบเอ็ด เป็นเพลงใหม่มาแรง
อืม
ทุกคนแล้วคือเป็นกำลังใจให้คุณพลูโตด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า
ค่ะ
เอ็ม วี จะเป็นยังไงเนาะ
ไปดูกันเลยจ้า
ไปดูกันเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
เอ
finger
ชอบตอนที่แบบตุดๆตรงนั้นอะ
อ เออ
ไอ้เหี้ย เขาโชว์อ่ะ
เขาหล่อนะ
เออ มาถึงเขาโชว์ finger เลยตักตะตักตัก
อืม
เป็น ได้แค่ที่ปรึกษา ขอแค่เธอทักมา ฉันก็พร้อมจะฟัง
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
อารมณ์สุด
เป็น
จิบน้ำ
แค่คนคอยแอบหวัง
อุ้ยน่ารักมากเลย
อืม
ที่มีความสำคัญ
อะตาเขาโตมากอะ
อุ้ย
อือหือ
เมื่อเธอไม่มีใคร แต่ทำไงเธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี ทุ่มเท
อ้าว
ไปก็เป็นได้แค่นี้ รับบทเป็นคนแพ้ เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่ง
friend zone เหรอ
ลา
คิดถึงตอนที่เศร้าเท่านั้น
ฝากไปลา
เออ
โม
อย่างนี ต่อให้ไม่มีตัวตน
เฮ้ยเขาเป็นทุกอย่างวะท่าน
เออ
เจ็บสักเท่าไรฉันก็พร้อมจะทน
จริง
รับบท
นั่น
คนที่เธอ
นั่น
โอ้โห
แรง
เจ็บ
รับบทเป็นคนที่เธอไม่รักวะท่านแต่กูรักมึง
ชอบใครก็มองปะเอออืม
เป็น แค่ที่พักชั่วคราวที่เธอคงไว้ใจ
โหเป็นแค่ที่พักชั่วคราวอ่ะ
ที่เธอคงไว้ใจอืม
แล้วหายดีก็ไป
แกเป็นเกสเฮาส์หรอ
แต่ทำไงเธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
เอา
ทุ่มเทไปก็เป็น
อ้า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ว
พายลง
เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่ง
<laughs> ทำไมฉันหัวเราะ
Oh my god
ที่เธอคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น
ช็อก
สะใจ ชอบมาก
ฉันขอ
อ่าวืดเลย
ปาดหน้าเค้กแท้จริง
เก๊กจริง
ปาดเลย
มีตัวตน
ยืนที่ปากเค้กอ้าว
เบรกแอร์ปาดเลย
เลยปาดเลย
โอ้โห
ปาดให้
เอ อ
เยี่ยมมาก
ไม่รัก
ความมีอะไรกั้นตรงกลางอยู่แล้วอะ
อืม
โอ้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 
แหม
fingerstyle เขาก็คือไปเรื่อยไปหลายแล้วเนี่ยโชว์ไม่หยุดเลยนิ้วเนี่ยยังไง เออรูปหลัง
รับบทเป็นคนแพ้
เออ
เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่ง ที่เธอคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น แต่ฉันขออยู่อย่างนี้ ต่อให้ไม่มีตัวตน
ชอบก็ต้องบอกให้รู้ปะวะเออ
เจ็บสักเท่าไร
นั่น
บอกไปเลยไหมล่ะ
ฉัน
เขาเป็นคุณคนสอนนะเป็นคุณครูกระดาษทราย
เออ
บทเป็นคนที่รับบท
นั่น
เอา
ทุกอย่าง
นั่น
เอา
เอาอ้วก
แต่ฉัน
เออชอบก็ต้องบอกเป็นไงล่ะ
แต่ว่าอะไรแต่ว่าอ้วกนางเอกอ้วกไม่ไหว
ก็คือเมาแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
เนี่ย
ฉันก็พร้อม
ชอบอย่างเงี้ย
ทีเล่นทีจริงเหรอ
โอ้
เออ
อย่ามาทีเล่นทีจริงกับเพิร์ดกู
ที่เธอ
มึงเมาเหรอเมาแม่งมึงอะเมา
ใช่มึงอะเมา
มึงอะเมา ไอ้สัส
เจือนเลย
อืม
ปูโตจนเจือนเลย
โถน้องพื
เนี่ยแล้วมีผู้ชายที่ไหนจะมานั่งถ่ายทะเบียนรถแท็กซี่นะ
ช ถ้าเป็นพวกเราเหรอช่วยเหลือตัวเอง
อืม โอ้ยตาหอยแครงแล้วอ่ะ โอ้ยตาหอยแครงอ่ะ
เป็นทุกอย่าง
อืม เขาหล่อเนาะ เขาไปทำอะไรมา
เขาผอมลง
เขาผอมลงเยอะมาก
ผอมลงเยอะมาก
รับบทเป็นกระเทย
ไม่ใช่ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทุกเพลงเลยจะต้องใช้แบบชื่อเพลงเป็นตัวแบบเหมือนตัวเขียนอะแบบลายมือ
อืม ค่ายมาเป็นทริคเขา เป็นลูกเล่นเขา เป็นกิมมิคเขา
แต่ทำไมยากเรา
ทำเนี่ย
รับบทเป็นทุกอย่าง
แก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 
ที่เขาไม่รักอ่ะ เป็นทุกอย่างที่เขาไม่รักเป็นเพื่อน
ใช่เป็นทุกอย่าง
เป็นคนดูแล เป็นคนทำนู่นทำนี่ให้แต่ว่า
อืม อืม
แกบ้าปะเนี่ย แกเมาหรือเปล่า มาบ่งมาบอก ชอบอะไร
แล้วคือแบบอุตส่าห์ตั้งเหมือนแบบเวลาคนจะบอกชอบเนาะมันต้องรวบรวมความกล้าอะ
อืม มันต้องมีความ คือแบบ
อุตส่าห์แบบ
แป๊บนึงได้ปะ
กูชอบมึง
คุยไปก่อน กูขอไปขยับสาย
A few moments later.
แต่ว่าเพลงเนี้ยออกมา ก็ไม่สมหวังนะ สามเพลงก่อนหน้านั้นที่ปล่อยออกมา
ก็ไม่สมหวัง
ไม่
ก็ไม่สมหวัง
หรอ
สมหวัง
เลยสักเพลงหนึ่ง
ไม่มีเพลงไหนสมหวังเลย
พาลงอ่ะ
หลุดวงโคจ
พุโต
ของเธอไปไกล
ร ของเธอไปไกลเลย
พาลงอยู่นะเธอ
feel แฟนนะ ก็ feel
ฟิลฟิ
จริง
แฟนอ่ะ
ลแฟน
อืม แต่ไม่ได้เป็นแฟนไง
เกลียดอะรับบทเป็นอะเป็นกระเทยอย่างเงี้ยเป็นกระเทยจริงเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสาวเป็นพอสอพอสอส่งขึ้นรถแท็กซี่แล้วเอาถุงพลาสติกหิ้วด้วย
ใส่หู
ใช่ใส่หู
เออ
แต่ดี
รถก็มีนี่ทำไมไม่ไปส่ง
ในในตัวจริงอะมีรถ
แกแค่ตัวจริงมีแต่ในนั้นอาจจะไม่มีไง
แต่ในนั้นเขาอาจจะวางไว้ว่าไม่มีรถ
ไม่ม
โมีโหอ่ะ
เธอโมโหเหรอเธอ
ฉันโมโหใช่เพราะฉันรักฉันรักพืชฉันรักผู้โตฉันรักมากฉันห่วงคนเนี้ย
อู้ห่วงทุกคนอะ
อืม
จริง
ระหว่างพื้นกับพี่โปเต้เลือกใคร
เออ เออ
ก็คือ
น้องเพิร์ดน้องเพิร์ดเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วเนาะ
ว่าเพื่อนรักแค่ไหน
ใช่
ไม่เราชอบดูฉากหนึ่ง
เปลี่ยนเรื่อง
เรื่อง
เปลี่ยน ฉากไหน
เธอชอบฉากไหน
อืม ฉันชอบท่อนฮุกฉันจะฟังท่อนฮุกอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
รับบทเป็นคนแพ้เหรอ
อืม
อืม
เป็นคนแพ้ เป็นได้แค่เพื่อนคนหนึ่ง ที่เธอคิดถึงตอนเธอเศร้าเท่านั้น
ดูดินะมันเศร้ามากตาย
ขออยู่อย่างนี
แต่เขาถ่ายส้วยนะช็อตเมื่อกี้แบบมีแบบ
ต่อให้ไม่มีตัวตน
นี่มันที่ไหนวะคือแบบ
foreground background
เจ็บสักเท่าไรฉันก็พร้อม
ร้านมันสวยมากเลยอะ
อืม
แล้วแบบมี glass house ด้วยอะ
คน ที
ร้าน่เก๋มาก
เธอ ไม่รัก
เกลียดเนอะทำหน้านะมันทำหน้า
อืม
กระเทยมากเนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วว่าเพื่อนว่ากระเทย
แล้วหน้ามันหน้าหน้าหน้ามันขอโทษ <laughs> หน้าน้องพุทธอยากกันนึกถึงในในในวิวอะแต่ว่าเจ้าเจ้าเจ้า
แค่ที่พักชั่วครา เธอคงไว้ใจ
ไม่แล้วตอนนี้ทุกคนคงงงมากว่าทำไมอยู่ดีเรียกพืชว่าพลูโตแล้วเรียกพลูโตว่าพืช
แล้วหายดี
เอาปิดเพลงก่อนตอนเนี้ย
ใช่ ปิดเพลงก่อน
แต่เธอ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่า Pluto ก่อนหน้าที่จะชื่อ
เพราะว่าหลุด
Pluto ค่ะ ก็ชื่อพืช
Pluto คือชื่อในวงการ
ใช่แต่พืชเป็นชื่อที่เพื่อนเรียก
อ่าอื
อืมใช
ม
่
แต่ก็เราจะเรียก Pluto แล้วค่ะ เราสัญญาว่าจะเรียก Pluto
อย่าให้หลุดนะ
ฉันหลุดไปแล้ว
รับบทเป็นคนแพ้
ไม่ได้
แต่ฉันว่าเพลงติดหู
ใช
ใช่
เพราะ
่
ท่อนประโยคนั้นอะประโยคหัวฮุกประโยคแรก
ว่า ใช่ อืม
ติดหูจริง
ว้า
รับ
ใครแต่ง
ว
บทเป็นคนแพ้
ใครทำอะไรบ้างอ่ะ
Relic พัด
พี่พ
วรพัฒน์
อ่
าร์ท
อุ้ย
า
ดี
ดีอ่ะ ทุกคน
ทุกคนทำดีมาก
วันเดียวก็สองแสนแล้วอะ
เก่งมาก
เออจริงด้วย
คนกดไลค์เจ็ดพันอะ อยากดันได้ถึงล้านอะทุกคนช่วยช่วยขอสอนหน่อยสิ
ใช่
ช่วยขอสอน Pluto หน่อยสิ เราพูดเลยนะว่าอันนี้เป็น เอ็ม วี แรกป้าของในสามซิงเกิล
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เธอ เอ็ม วี แรกจากในสามซิงเกิลยังดีขนาดนี้เลย ภาพ smooth มาก แถมแบบ เนื้อเรื่องรับบทจริงคือกรีดใจ
อืมฉากแบบปาดเค้กอ่ะ
อันนั้นเลยฉันยกให้เลย
ฉันรู้สึกโดนใจฉันรู้สึกว่ามัน
ใช่พอพอเราพูดมาแล้วว่าโดนปัดนะเลยปัด
ปัดโอ้แล้ว
มาเลย
เลยหนึ่ง
ก็ปาดเลย
ปัดเลย ปัดจริงปัดแล้วแดก
เออ
อร่อย
หวาน
อร่อย
สงสารพุทธนะเอาดีๆ
จริง
จริงแล้วหน้าตาก็น่าสงสารเล่นในน่าสงสารน่าสงสาร
เธอเธอแล้วเธอนี่ ฉันฉันเดาว่านะรับบทเป็นอะน่าจะเป็นเลเวลแรก ต่อไปอะฉันว่า เอ็ม วี ต่อไปได้จะ
เอาอีกเหรอ
อีก ยี่เลย
หลุดวงโคจรอ่ะพวกเราก็คือนั่งซึมเลยนะ
อืมซานั่งซึม ซึมเลย ซึมเป็นส้วมอีกแล้วเลย
อืม
พอเลยกับน้องซาร่าไปเลย
อ๋อใช่
พอเลยกับน้องซาร่า
บรรยากาศนั้นจะกลับมาอีกแล้ว
มาแต่มาทั้งเซตเขาที่เราดูมาสามอันอะไม่มีอะไรแบบ
เออมีคำถามค่ะมาออกเพลงเร็วมาหรือยังตอนเนี้ยนึกไม่ออกอ๋อไม่นะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้
มา แต่เราไม่ทันนะครับได้ไหมอย่าทำแบบนี้ไง
อืม ไม่เป็นไร
ตอนนี้รับบทเป็นคนเศร้า
ใช่
ตอนนั้นหนึ่งสองสามรับบทเป็นคนเศร้า ได้ไหม
เศร้าเลย เศร้าเลย
เศร้าคนเศร้า
แต่ mood เอ็ม วี ดีนะ แบบภาพ
ใช
ใช
ดีภาพ
่ภาพดี
่
สวยแบบ
ภาพสวยเลย
ซีนต่างๆ แบบ
อืม
คัดมุมกล้องความแบบ foreground background ของภาพ
เนี่ย
แล้วก็มีความแบบว่าฉากที่นั่งอยู่แบบถ่ายจากหน้าต่างอ่ะก็มีตรงกลาง
อืมที่แบ่งครึ่ง
ใช่เป็นเป็นบานหน้าต่างคือ
เหมือนเดิม
อืม
กั้น
ใช่ก็คือมันไม่สามารถแบบ
อืม
ข้ามไปได้อ่ะ
อืมใช
อืม่
อืม
ฉันร้องเพลงของอีค่ายยังได้ไหม
ช็อตช็อตที่ไป
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ช็อตที่ไปลูบหัวก็คือก็รู้แล้วว่าว่า
โอ้
Pluto แบบพยายามแบบอยากเกินเส้นอะแต่สุดท้ายแล้วแบบนางเอกก็แบบอ้วกแตกจ้ะ
อืม อืมใช
อืมอ้วกค่ะเลย
่
อืม
แถมยังด่าด้วยมึงพูดอะไรของมึง
อืม
ฮัลโหล
พาลง
เพลงนี้คืออืม
แต่แต่เราอยากรู้ว่าเราไม่เคยเมาตอนที่มันเมาอย่างมันจำไม่ได้จริงปะ
ว่า
ไม่ว่าแล้วแต่คน
ตอน จำได้
แต่เอาจริงๆอะ
เหรอ
ถ้าถ้าเมาถ้าเมาทรงเนี้ยนี่ว่าจำได้แต่ไม่เอา
จำได้ จำได้
แต่นี้ลุ้นน่ะ
แบบไม่พูด
เพลงที่เหลือเขาอะเขาจะทำเป็นเรื่องต่อกันปะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เออ
ต้องแอบถาม ฮัลโหล
เอาแรงมาก
ฮัลโหลว่าไงนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องรอลุ้น
ไม่ได้เหรอ โทรหาคุณพี่วรพันธ์เลยนะ
ไม่ได
ไม่ได้้
น่าเกลียดมาก
ก็อยากรู้ไง
ต้องรอ
ก็อยากรู้ก็ต้องรอติดตามค่ะใช่ไม่ติดตามพวกเราก็ติดตามคุณ
ใช่
Pluto ค่ะแต่อันดับแรกนะคะทุกคนเข้าไปดู เอ็ม วี ก่อนเลยค่ะเพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ
อืม ช่วยดันกันให้แบบวิวสูงสูงไปเลย
ใช่ ตอนนี้ลำดับที่สิบเอ็ดแล้วทุกคนอีกนิด
อืม
เก่งมาก
เดียวขึ้นเป็นหนึ่งในสิบก็ยังดีนะ
อืมให้ติด
รับบทเป็น
top สิบเนาะ
ใช่ของคุณ Pluto สนับสนุนเพื่อน แล้วก็ศิลปินทุกคนในช่วงนี้ด้วยค่ะเย
ใช่ ช่วง้นี้ออกเพลงกันรัว
ใช่ช่วงนี้ออกเพลงกันรัวๆเลย ก็ ฝากเพื่อนของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยเพลงนี้ฟังสบาย ฟังไว้ตอนว้าๆ
ฟังง่าย
ใช่ฟัง
ใช่คนละขับ
ย่อยง่าย
ง่ายติดหู
รถย่อยง่ายติดหูและ
อืมใช่
เอ็มวี ก็น่ารักมากด้วย
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะโดนใจแบบหลายๆคนช่วงนี้อืม
และใช่ หลายคนอาจจะโดนคุณพฤษตกไปแล้วตอนนี้หรือคุณ Pluto นั่นเห็นไหมฉันโดนจับ
เนี่ย
เพราะฉันพูดคุณพฤษ
โดนค่าปรับ
ฉัน รับบทเป็น
คนแพ้
นางสาวอัลไซเมอร์
แรงมาก
จะเป็นคนแพ้
จะว่าตัวเองทำไม โอเค ก็อย่าลืมนะคะ ฝากน้อง Pluto ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช
แล้วก็
่
ฝากพวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
กรุงกริงกรุงกริง
กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง กด subscribe พวกเราทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเพลงดีๆจากศิลปินดีๆมีอีกเพียบเราจะได้มาเจอกันตลอดทั้งปีแน่นอน
ใช่เลย แน่นอนเลย
วู้
ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
โอเคอย่าเพิ่งกด ก็แอบเมานะคะว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าน้อง Pluto จาก หนังสั้นทีสิทธ์ของหลายๆมหาลัย
เอา
อ้าวของของตัวเองใช่ไหม
เอา เอา
ซึ่งเราอ่ะเราอ่ะแอบบอกเฉยๆว่าน้องพลุเนี่ยเป็น
อืม
พระเอกทีสิทธ์หนังเรา
เออ
อืม
แล้วก็จริงๆอ่ะ
นี่คือจะเรียกยอดวิวให้หนังตัวเอง
ไม่เพราะไม่ได้ปล่อยบอกเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเราจะรู้จักพืชมาก่อนหรืออะไรอย่างนี้
ไม่แต่ว่า บางคนอาจจะคุ้นหน้า
ใช่เพราะพืชเล่นเยอะ
คุ้นหน้า Pluto
ใช่ใช่น้องเล่นเยอะจริง
ก่อนที่จะชื่อก่อนที่ทุกคนจะเรียกเขาว่า Pluto เขาชื่อพืช
ใช
แล้วเขาออกเอ่อ
่
Pluto มีผลงานในวงการมาก่อน
อืม
อืม
ใช
เช่นเอ็ม
อืม
่
วี
ใช่
หลายๆเพลงเราจำไม่ได้นะว่าเพลงอะไรบ้างแต่มี เอ็ม
ใช
วี ที่เล่น่แน่นอน
มีของทิลลี่เบิ
เป็นเพื่อนเขาจริงหรือเปล่า
ร์ด
ไม่มันเยอะจริง
มีทิลลี่
เออกูก็
กูไม่ได้เล่นหมดกูจำ
เบิร์ด
จำไม่ได้ กู
ไม่ได้
พืชเล่นของทิลลี่เบิร์ด
จำไม่ได้
ใช่
แล้วก็เล่นหนังสั้นเยอะมากหนังสั้นนักศึกษาเยอะมาก
ใช่ และก็ที่เห็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กของวงในพืชเป็นพิธีกรรายการ
อืม
อืม
ของวงในก็
อืม
ใช
คือจะเห็
อืม
่
นพืชออกแบบทำรีวิวเที่ยวของเพจวงใน
ใช
บ่อยมากไปแบบเคฟดาราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ อืม
คือ คุณหน้าคุณตาแน่นอน จริง
เราต้องบอกเลยว่าไลฟ์บ่อยด้วยแล้วก็น่ารักมากชอบแบบเหมือนลงคลิปในโซเชียลเยอะมาก
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ เป็นกันเองไปติดตามได้นะพลูโตอ่ะ
อืมก็คือตั้งแต่รู้จักกันน่ารักยังไง ก็น่ารักอย่างนั้นมาตลอดไม่ว่าจะแบบ
น่ารักอย่างนั้น จริง
ใช่
ตั้งแต่เหมือนก่อนที่จะแบบ
เดบิวต์
ฉันเนี่ยฉันรู้จักนางมาตั้งแต่สมัยมหาลัยอ่ะปีหนึ่งอ่ะแก
อยู่อืม
แล้วเราถ่ายรูปเซลฟี่สองคนอ่ะ
อืม
เราคิดว่าเราเป็นแฟนกัน
อวดมาก เขาลบลบรูปทิ้งไปแล้วบางพื้นอะ
นั่น
ฉันยังมีอยู่
คือ insert
ฉันยังมีอยู่
ปัง
เดี๋ยวฉันเอาให้ดูแล้วส่งหลักฐานไปแต่หน้าฉันไม่เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องตกใจ คนที่หน้าเหมือนเดิมอ่ะคือพลูโต
อืม
ส่วนคนที่หน้าเปลี่ยนอะคือช่างนั่งมาเหมือนงงเลย
คือช้างเลย
ช้างเลย
เป็นคงจริงเลยอ่ะ
ช้างเลยอ่ะ
เป็นคงช้างเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าอย่าลืมไปติดตามพลูโตนะ
อืม
แล้วก็ใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็ฝาก support ศิลปินท่านนี้ด้วย เพราะว่ารับรองคนนี้คอนเทนต์ออกมาไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
อย่าลืมไปดูคลิปเต้เดวเดวเดวของนางด้วย
ใช่
เพราะฉันชอบมาก
เออแล้วทักษะ
มันฝังอยู่ในใจ
ทักษะความความทักษะการเล่นดนตรีของพลูโตคือแบบ
ดีด
เก่งมากอ่ะ ใช่
ี
เป็น fingerstyle อ่ะ ชีจะแบบ
หน้าตา
อืม
มีโซโล่ได้เลยใช่
ดีเล่นดนตรีได้ตลกอีกต่างหากบ้าหรือเปล่
จริง
อืม
คน
า
ร้องเพลงก็ดี perfect
อะไรวะครบคนอะไรวะครบเครื่องขนาดนี้วะ
อืม
อยากเกิดเป็นพลูโต
โอเค
โอ้ยมาก
เผากันเบาๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
ใช้คำว่าเก็บ
อ่ะ
เออ
จะ
ความ
เกร็ดความ
รู้
รู้
รู้เดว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 เด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
วเดวเดวก็โหได้แล้ว
เดี๋ยว
ไม่แต่คือแบบอยากบอกทุกคนจริงๆว่าพลูโตเขาอยู่ในแพลตฟอร์มมานานมากแล้ว
ใช
แล้วก็ออด่แบบเห็นหน้าค่าตากันมาบ่อยอ่ะ
คุณหน้าคุณตาแน่นอนจริง
และนี่ไม่ใช่ใช่คุณหน้าคุณตาแน่นอนแล้วก็คือแบบ ตอนนี้กำลังเป็นอีก step หนึ่งของเพื่อนเลยกำลังจะก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินอยากให้ทุกคนส่นับสนุ
ใช
ๆใช่
น ฝากด้วยนะ
แล้วเขาเพิ่งเพิ่งมี stage opening ไปนะคะที่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ฝากพลูโตด้วยนะคะ ใช่ที่คอนเสิ ร์ต
เออใช
อืม
ทางที่
่
LOVEiS จัดในเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
อืม ซึ่งเห็นรูปแล้ว cool มาก ใช้คำว่าเห็นรูปเพราะว่าไม่ได้ไปดู
ใช่ เห็นลูก เห็นฉันเห็น standee เพื่อนตัวเท่าเดิมเลย
<laughs> แรงมาก
standee ทุกคนตัวจิ๋วหมด
ถูก
ตัวจิ๋วหมด
อยากให้ standee แบบตัวเท่าตัวจริงอ่ะ อยากเป็นแบบแฟนคลับมโน ได้ซบไหล่เขาซบซบไหล่ standee เขาบ้างก็ยังดี
เพื่อนยิ้มหวานอยู่โตคิโดไปดูกันได้
ไปถ่ายได้ยังคิดว่าคลิปออกแล้วน่าจะยังอยู่เพราะว่ายังยังเหลืออีก
ยังอยู่ ใช่ยังอยู่
week หนึ่งนะคะ
หรือว่าแบบพองานจบอะใครอยากได้
อืมค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ไป ไม่ได้หรอ
เธอจะมวยไม่ได้เธอจะหิ้วเพื่อนกลับบ้านไม่ได้
แต่เธออยาก แต่เธออยากได้นะฉันรู้
อุ๊ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันโทรหาเนี่ยฉันมีเบอร์พลูโตอยู่ฉันโทรหา
ก็อยากได้
แรงมาก
ฮัลโหลนี่ไง
อยากได้เหมือนกัน
หรือว่าหลังเราชวนพลูโตมาดู react พร้อมเราเลย
อยากได้เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ใช่พลูโต โดนยิงนะมึง
เผา
โดนยิงนะมึง
เผากูอีกแล้ว
ไปเถอะไปเถอะอันเนี้ยกับจริงไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกัน
โอเค บ๊ายบา
อี พีหน้านะครับ
ย